สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาย่างหมูสามชั้นกันเด้อค่ะ หมูสามชั้น แล้วก็เอามาบั้งค่ะ บั้งให้เพิ่นลง ลงลึกประมาณนี้ค่ะ อืม เวลาย่างจะได้สุกง่ายๆ แล้วก็เวลาทาเกลือมันก็จะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะค่ะ ก็บ่ได้หมักหยังหลายเด้อค่ะ ก็สิใส่แค่เกลือค่ะ ใส่เกลืออย่างเดียว ทาเกลืออย่างเดียว ให้เพิ่นมีรสชาตินิดหน่อยแค่นั้นล่ะค่ะ ทาแล้วก็สิเอาขึ้นย่างแล้วเด้อค่ะ บ่ได้หมักเด้อค่ะ ย่างหอมๆให้เพิ่นหนังกรอบๆเนาะค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ โอเคค่ะ เราทาเกลือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปย่างบนเตาถ่านกันค่ะ ก็หมูขึ้นย่างเทิงเตาเลยเด้อค่ะ ก็กลับเอาตรงหนังลงไปนำเด้อค่ะ ให้หนังเพิ่นถูกไฟแหน่เนาะ อ่า ให้หนังเพิ่นตึงๆนิดนึงค่ะ ให้หนังพอตึงๆก็จะมาค่อยย่างเนื้อให้สุกเนาะค่ะ ย่างบริเวณเนื้อนี่เพิ่นให้สุก ก็ย่างไฟแรกๆก็เป็นไฟค่อนข้างแรงอยู่เด้อค่ะ ก็สิมีแนวรองตะแกรงเนาะ ให้เพิ่นยกตะแกรงให้สูงขึ้นจากไฟจักหน่อย เพิ่นจั่งบ่ไหม้ก่อนสุกค่ะ ประเภทย่างนี่ก็ต้องท่าให้มีเวลาหลายๆเด้อค่ะ คันมื้อวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นี่ย่างบ่ได้ดอกค่ะ ต้องทอดอย่างเดียวเพราะเด็กน้อยฟ้าวไปโรงเรียน โอเคค่ะ อันนี้ก็ไฟเพิ่นอ่อนลงแล้วเด้อค่ะ ก็เลยเอาอั่นที่รองตะแกรงออกเนาะค่ะ ให้หมูมันลงมาใกล้ไฟอีกนิดนึงเนาะค่ะ จั่งสิได้ย่างสุกง่ายๆเนาะ ไฟก็อ่อนลงแล้วเด้อค่ะ ก็ย่างง่ายขึ้นค่ะ บ่ต้องคอยระวังหยังหลาย พลิกไปพลิกมาค่ะ พลิกคว่ำพลิกหงาย ปิ้นคว่ำปิ้นหงายค่ะ น้ำมันมันก็สิค่อยย่อยออกเด้อค่ะ หนังก็จะเริ่มเกรียมขึ้นค่ะ เนื้อก็จะเริ่มสุกเนาะค่ะ ย่างไปใจเย็นๆค่ะ วันหยุดวันอาทิตย์ค่ะ บ่มีเวียกบ่มีงานหยังค่ะ ซักผ้าแล้วแล้วก็มายืนย่างหมูนี่ล่ะค่ะ หนังเพิ่นก็เริ่มพองฟูแล้วเด้อค่ะ นี่ก็กรอบพองฟูขึ้นมาอยู่เด้อค่ะ ก็ถือว่าฟูในระดับหนึ่งเนาะค่ะสำหรับการย่างเนาะ แบบนี้เลย เดี๋ยวรอให้เนื้อข้างในเพิ่นสุกอีกนิดนึงค่ะ ก็ใส่ได้แล้วค่ะ เนื้อหมูมื้อนี้เพิ่นชิ้นค่อนข้างหนาเด้อค่ะ ก็เลยใช้เวลาย่างค่อนข้างโดนเนาะ ก็ถือว่าโดนเติบแล้วค่ะ สองชั่วโมงพู้นล่ะย่างตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดตอนนี้ หมูชิ้นใหญ่ก็เลยใช้เวลาย่างโดนแหน่เด้อค่ะ กว่าเพิ่นสิสุกฮอดทางใน กรอบพองฟูหอมแล้วค่ะ ควันก็คุบเรือนอยู่เด้อค่ะ ค่ะ ระหว่างที่รอให้หมูสุกเด้อค่ะ เราก็มาเตรียมน้ำจิ้มกันเนาะค่ะ ตำคือเก่าล่ะค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตำแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ พริกกระเทียมแล้วก็เกลือเด้อค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำจิ้มเราก็จะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ครบสามรสเลยวันนี้ แล้วก็โขลกค่ะบัดนี้ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำให้ได้เครื่องทาง ลืมรากผักชีค่ะ เอาใส่รากผักชีลงไปนำเด้อค่ะ ค่ะเมื่อกี้เราใส่น้ำตาลกับเกลือแล้วเนาะค่ะเราก็เติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงค่ะ กับวันนี้แต่ว่าทัพพีหนึ่ง แล้วก็ น้ำมะนาวด้วยค่ะ น้ำมะนาวก็เท่ากันเนาะทัพพีหนึ่ง คอยปรุงคอยชิมค่ะ อ่านี่เป็นน้ำอุ่นน้ำต้มสุกด้วยค่ะ ใส่ลงไปทัพพีหนึ่งค่ะ อ่าอีกนิดนึงก็ได้ จะเป็นน้ำจิ้มแบบที่เป็นน้ำน้ำได้ด้วยค่ะมื้อนี้เพราะว่าเรา เราสิกินเป็นเมี่ยงเนาะค่ะกินกับผักกับขนมจีนเป็นเมี่ยงหมูย่างเป็นเมี่ยงหมูกรอบค่ะเดี๋ยวชิมรสเบิ่งเด้อค่ะ ชิมแล้วก็ยังบ่คักเดี๋ยวเติมน้ำตาลลงไปอีกค่ะ เฮ็ดเป็นสามรสเด้อค่ะเปรี้ยวหวานเค็ม น้ำมะนาวนำ อีกทัพพีหนึ่ง ปรุงเอาจนแซ่บพู้นเลยเด้อค่ะ เฮ็ดกับข้าวนี่ก็บ่ได้มีการชั่งตวงวัดปานใดเพราะนั้นก็คือเฮ็ดเฮ็ดไปชิมไปล่ะค่ะ ก็บ่คักเด้อค่ะน้ำบักนาวนี่ก็บ่คักเอ้า บักนาวก็อึดน้ำ ชิมได้สามรสตามต้องการแล้วก็ ใส่ผักชีลงไปค่ะ น้ำจิ้มเราอืมพร้อมแซ่บแล้วค่ะนี่ค่ะมื้อนี้เราสิกินเป็นเมี่ยงเด้อค่ะกินกับขนมจีนผักกาดขาวต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ค่ะเป็นเมี่ยงหมูย่างนะคะ อืม น่ากินบ่ค่ะหัวซักหัวขวมเอ้าเอียงไปเอียงมา ค่ะ เป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยง ไปเบิ่งหมูย่างเราค่ะน่าจะสุกแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูกรอบของเรา ดูดิอีหลาว่าให้ซาวเช็กเบิ่ง <laughs> กรอบค่ะกรอบกรอบอยู่เด้ข้างในนุ่มๆฉ่ำๆขนาดปิ้งดีนั่งแนมอยู่ตลอดก็ยังไหม้อยู่เด้อค่ะมีแอบไหม้แน่เด้ออืมแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับการเฮ็ดหมูกรอบแบบย่างเนาะค่ะเดี๋ยวเราสิมาสับเป็นชิ้นกันเด้อค่ะพร้อมรับประทานพร้อมรับประทาน เราก็หั่นตามร่องที่เราบังไว้เลยเด้อค่ะ อืม ข้างนอกก็สิ ข้างนอกก็สิกรอบๆข้างในก็สิชุ่มชุ่มๆฉ่ำๆเด้อค่ะ อา อืม อีหล่าชิมบ่ลูก อีหล่าชิมบ่ อีหล่าสิชิม อ่ะอีหล่าสิชิมชิ้นหนึ่ง
อืม
กรอบบ่ กรอบนิดนึง <laughs> อืมฉ่ำบ่ อืมโอเคโอเคโอเคค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นหมูที่เราหั่นไว้เด้อค่ะ เอาคือจ้อคือแหย่กันแท้ หยับมาทางพี้ ค่ะ หมูสามชั้น ย่างนะคะ หนังกรอบๆ กินกับผักสด ขนมจีนค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆเด้อค่ะ มาค่ะ มากินเมี่ยงหมูกรอบนำกันค่ะ มา แม่เฮ็ดให้หนึ่งคำ หนึ่งคำแหกหมาน <laughs> ผักเนาะ
ค่ะ
ผักกาดขาวค่ะ
หนาว
ขนมจีน ขออนุญาตใช้มือจกนะคะ ขนมจีน แต่ผักอย่างอื่นด้วยไหมนิดนึงเนาะ
ค่ะเอาผักชี
ชีนิดนึง ชีนิดนึง เอาหมูคำไหน
เอาชิ้นนี้ค่ะ
ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปเห็นน้ำจิ้ม
เอาเผ็ด
อ่า อันนี้ปะ
ๆค่ะ
เฮ้ย โอเค ครับ <laughs> อ้าวเผ็ดปะ อืม <laughs> คำใหญ่ คำใหญ่ อืม แซ่บแซ่บ โอเคค่ะ มากินเมี่ยงหมูกรอบกันค่ะ
เมนูแบบนี้เด้อค่ะ แบบแซ่บแซ่บแบบนี้ อีหล่าน้อยเพิ่นก็มักเด้อค่ะ แต่ว่าอีหล่าใหญ่ก็บ่ค่อย enjoy ปานใด เพิ่นบ่มักกินเผ็ดเนาะค่ะ หมูสามชั้นก็บ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ เออ อีหล่าน้อยแซ่บค่ะ อีหล่าใหญ่ก็พอกินได้ <laughs> เน้นกินผักกับเส้นขนมจีนเอาค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะ
อืม <laughs>
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเนาะค่ะ
อืม อ
อืม ถูกใจืค่ะถูกใจอีหล่าน้อยแรงค่ะ
ม
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้ ค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ เฮ็ดหมูกรอบกินเมี่ยงหมูกรอบเนาะค่ะ ก็หวังว่าสิถูกใจทุกคนเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ